สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวอัปเดตเวอร์ชัน 1.1 กันนะครับ ก็ หลังจากใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ได้ ปรับปรุงเป็นเวอร์ชัน 1.1 นะครับ ก็จะมีการแก้ไขอยู่นะครับ 2 จุดด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของพารามิเตอร์นะครับ ก็คือมีคนมาแจ้งผมว่าสำหรับวิธี หน่วยแรงใช้งานเนี่ยนะครับวสทเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็น กำลังที่ของหน่วยแรงใช้งานเนี่ยของเหล็ก SD40 เนี่ยเป็น 2,000 แล้วนะครับ ผมก็ไปเช็คดูอ๋อตั้งแต่ปี 59 มาแล้ว อันนี้ก็คือหนังสือที่ผมใช้อาจจะเป็นโค้ดเก่านะครับ ก็เลยปรับปรุงก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็เพื่อให้ อัปเดตให้ทันกับที่เราใช้งานกันจริงๆนะครับ อันนี้ถ้ามีอะไรก็แจ้งมาได้นะครับ อันนี้เรื่องที่1เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการ แก้ไขเรื่องของการป้องกันเซลล์เวลาที่ผู้ใช้ใช้ ใส่เป็นช่องว่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรากด F7 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเผลอไป ใส่เป็นช่องว่าง <laughs> ซึ่งจริงๆไม่ควรใส่นะครับ แล้วไปกดคำนวณออกแบบ โปรแกรมก็จะคืนค่าเดิมให้นะครับ อันนี้ผมก็พยายามทำครบทุกอันแหละนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ <laughs> ที่ ใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่ามันมีความซับซ้อนก็คือฐานรากร่วมนะครับ combine footing นะครับ มาดูกัน อันนี้จะเป็นแบบฐานแผ่ก่อนนะครับ ก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใส่ ระยะขอบนะครับ แล้วก็ใส่โหลดนะครับของเสาต้นริม แล้วก็เสา ต้นภายในนะครับ ผมจะเรียกเป็น C1 แล้วก็ C2 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโปรแกรมจะคำนวณความยาวให้นะครับโดยอัตโนมัติ นะครับ เพราะว่าเราจะหาจุด centroid นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความกว้างเนี่ยท่านจะต้องมาปรับเองเพื่อให้เข้ากับ ตัว pressure ที่เป็นแรงดันนะครับ กับตัว bearing capacity ตัวนี้ให้มันเข้าให้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีปัญหาเนี่ยก็ค่อยๆปรับได้นะครับ ทีนี้หน้าต่อมาก็จะเป็นอันนี้ถ้าลองปรับดูนะครับ เช่นระยะขอบ ตอนนี้ 40 เซนมันจะพอดีใช่ไหมครับ ถ้าผมเพิ่มเป็น 70 แล้วก็กดคำนวณออกแบบปุ๊บนะครับ แถบที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยเราก็จะเป็นแถบความกว้างประสิทธิผล เพื่อออกแบบการดัดทางขวางนะครับ สำหรับเหล็กเสริมทางขวางที่ใต้เสา C1 แล้วก็ C2 นะครับ ดังนั้นพอเราปรับไปเนี่ยตัวเลขการคำนวณก็จะปรับตามไปด้วยนะครับ อันนี้ผม happy มาก หรือว่าระยะห่างอันนี้หน่วยเป็นเมตร เช่นเราลดเป็น 4 เมตร แล้วก็กดคำนวณ บางทีมันก็จะไม่ผ่านแบบนี้ นะครับ เช่นอันนี้ pressure ไม่ผ่านใช่ไหมครับ pressure มันเยอะกว่า bearing อย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องมาเพิ่มความกว้าง เป็น 340 นะครับ แล้วก็คำนวณ นี่ผมจะลองทำคำนวณให้ท่านดูนะครับ มันก็ซับซ้อนเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องทำให้มันโอเคให้หมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหล็กเสริมบนทางยาวน้อยไปเราต้องการ 65 นะครับ เราก็มาเพิ่มตรงนี้ เป็น 12 อุ๊ย เยอะไปใช่ไหมครับ 11 นะได้ 67 แล้ว เราก็กดคำนวณก็ผ่านมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็สนุกดี อันนี้น่าจะใช้เท่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก minimum นะครับ มัน minimum ต่อมาเหล็กเสริมทางขวางใต้เสา C1 นะครับ เราต้องการ 22 อันนี้ 21 อยู่นะครับ ผมก็เพิ่มอีกสักเส้นหนึ่งเป็น 8 แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าท่านกลัวว่ามันจะถี่เกินไปเนี่ย ก็เพิ่มให้มันเป็น dB 25 ก็ได้นะครับ แล้วเราจะได้ใช้น้อยลง ใช้เป็น 6 เส้น ใช้เป็น 5 เส้นเนี่ยนะครับ ให้มันเกิน 22 แล้วก็คำนวณออกแบบ มันก็จะมาติด C2 อีก <laughs> C2 ต้องการ 35 นะ ผมก็เปลี่ยนเป็น dB 25 นะเราจะได้ไม่ต้องใช้เยอะมาก 7 เอ๊ะ 7 ไม่พอไว้ได้แค่ 3 4 นะ 8 นะ จะได้ 39 มากกว่า 35 แล้ว กดคำนวณอีกทีนึง ทีนี้ผ่านหมดแล้ว อาจจะดูเหล็กกันร้าวหน่อย 5.4 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราใช้ 6.7 นะครับ เพราะฉะนั้นพอผ่านหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปที่หน้ารายการคำนวณได้ <laughs> ซึ่งใช้เวลานานมากเลยหน้านี้ ความภูมิใจนำเสนอนะครับ เพราะว่ารายการคำนวณคราวนี้เราจะมี 3 หน้าเลยนะครับ เพจ1เพจ2 อันนี้เป็นเพจ1ก่อน เพจ1เนี่ยเราก็จะเป็นการคำนวณ เกี่ยวกับการวิเคราะห์นะครับ ก็จะมี shear moment diagram นะครับ แล้วก็คำนวณแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำหนักบรรทุกคงที่ตามแนวยาวเนี่ยนะครับ แล้วก็แรงเฉือนที่เกิดขึ้นนะครับในที่ได้มาจาก shear diagram นะครับ ก็จะมี 2 จุดที่อาจจะเป็นตัวค่า max นะครับ ผมก็จะเอา2ตัวนี้มาเปรียบเทียบดูว่าค่าไหนจะ max กว่ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหาตำแหน่งของจุด inflection point นะครับ เพื่อที่จะหา ค่า เป็นตำแหน่งที่โมเมนต์จะ maximum นะครับ แล้วก็จะได้โมเมนต์ลบออกมานะครับ แล้วก็โมเมนต์บวกมากที่สุดตรงนี้ ก็คือมันจะกลับกับคานนะครับ ค่าพวกนี้เราก็จะใช้ออกแบบในหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็มาคลิกดูเพจ2 เพจ2นี่ก็จะเริ่มออกแบบแล้วนะครับ ก็จะมีการเฉือนคานนะครับ อันนี้เป็นตามวิธี กำลังนะ เรามี 5 วิธีเหมือนเดิม <laughs> จะยังไงนะครับ ผมว่าโอ้เอาความรู้ทุกอย่างผมใส่ไปในนี้หมดแล้วนะเนี่ย อย่างอันนี้ของวสทนะก็จะเป็น 1.4 คือคราวนี้ผมจะคำนวณแยกกันแล้วนะครับ เหมือนใน SAP กับ ETAP ก็คือ Dead Load กับ Live Load เราจะวิเคราะห์แยกเคสกันเลย อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นตอนที่ออกแบบเนี่ย เราค่อยเอามารวมกันตาม Load Combination นะครับ นั้นถ้าเป็นวิธี working เนี่ยนะครับเราก็บวกกันเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีกำลังเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว load factor เป็นเท่าไหร่ ค่อยมา combine กัน อย่างนี้เราก็จะได้วิเคราะห์ ร่วมกันได้ <laughs> ใช่ไหมครับ วิเคราะห์dead load ไปอันหนึ่ง เคสหนึ่งแล้วก็วิเคราะห์ live load เคสหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็แล้วแต่พี่จะเอามารวมกันท่าไหนนะ ก็เช็ค shear ผ่านแล้วก็มาออกแบบการดัดนะครับ ซึ่งออกแบบการดัดเนี่ยส่วนใหญ่ผมเจอแล้วมันก็มักจะแบบ minimum นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนาตัว shear มันมักจะเป็นตัวที่ควบคุมซะมากกว่านะครับ อย่างอันนี้ก็102กับ130เนี่ยเห็นไหมครับ beam shear จะคุม แล้วข้างล่างนี่ผมก็จะเริ่มทำแยกแหละนี่เห็นไหมยิ่งทำนานไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผมจะเริ่มแยกเป็น2คอลัมน์แล้วนะครับ แล้วก็มีรูปประกอบนะครับ ผมก็วาดรูปตรงไหนก็ได้นะครับ วาดรูปให้มันมีความแม่นยำยังไงก็ได้ เพราะว่า วาดได้เหมือนกับ AutoCAD เลยนะครับ ก็ว่าพวกนี้รูปพวกนี้เราจะถูกวาดขึ้นมาใหม่ทุกครั้งตามสเกลนะครับ ฉะนั้นผมก็จะคำนวณถึงระดับพิกเซลเลยนะครับคำนวณพิกัดออกมาแล้วก็วาด ฉะนั้นความแม่นยำความละเอียดหรือว่าสเกลของรูประดับเดียวกับ AutoCAD นะครับ ก็จะมี เสาต้นริมนะครับ แล้วก็เสาต้นในนะครับ อันนี้พอดีผมไปเพิ่มระยะขอบให้เยอะ มันก็เลยเป็น4ด้านนะครับ อันนี้ถ้าเกิดระยะขอบน้อยกว่า BE นะเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันจะมีขอบ 3 ด้านนะครับ ก็ถ้า 4 ด้านนี้ก็ดีหน่อย จะได้ เสียทะลุเยอะนะครับ แล้วก็เช็คว่า punching shear ผ่านหรือเปล่า อันนี้เราจะเช็คแยกกัน 2 ต้นนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการออกแบบเหล็กเสริมทางขวางรับโมเมนต์ดัดนะครับ อันนี้ก็พิจารณาเหมือนกับเป็น ยื่นออกไป 2 ข้างนะครับ ก็เช่นเดียวกันก็คือเราจะคำนวณ dead load กับ live load moment ก่อน แล้วก็ค่อยเอามารวมกันตาม load factor นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยออกแบบแล้วก็เช็คออกมา อันนี้ปรากฏว่าเกิน low min เหมือนกันนะครับ นั้นก็จะเลือกเหล็กเสริมตามโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะ อันนี้หน้าที่2นะครับ พอมาหน้าที่3เนี่ยเราจะมาวาดรูปกันนี่สนุกสุด รูปเนี่ยผมก็ไปดูหลายที่นะครับว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเอาให้ละเอียดไปเลยก็แล้วกันไหนๆเราจะโชว์ ความสามารถในการวาด drawing แล้วนะครับ ก็เราจะแบ่งเป็นแปลนเหล็กเสริมชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับนะชั้นบนนี้ก็คือเหล็กบนจะได้ไม่งงกันเพราะมันจะมีหลายเหล็ก ส่วนชั้นล่างเนี่ยชั้นบนเนี่ยไอตัวแนวนอนเนี่ยจะเป็นเหล็กตัวหลักนะครับ ส่วนทางขวางนี้จะเป็นเหล็กกันราวนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแปลนชั้นล่างเนี่ยนะครับ ก็มีแนวนอนที่เป็นตัวหลักเหมือนกัน นะครับแต่ว่า ตัวขวางเนี่ยจะมีตัวที่เป็นหลักเหมือนกันก็คือตัวที่อยู่ใต้เสา C1 กับ C2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแถบที่จะต้องมีเหล็กเสริมเข้มข้นเพื่อที่จะรับการดัดทางขวางนะครับส่วนบริเวณอื่นที่ว่างๆอยู่เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเหล็กกันร้าวนะครับอย่างนี้ก็จะเป็น DB16 at 30 อันนี้ผมใช้เป็นหน่วยเซนนะผมเริ่มรู้สึกว่าหน่วยเซนมันสะดวกกับเรานี่ นะครับก็คือมันไม่ต้องมันดูเป็นตัวเลขที่ง่ายดีนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นรูปด้านข้างนะครับรูปด้านข้างนะอันนี้เราก็จะเห็นเป็นเส้น สำหรับเหล็กทางยาวนะครับเหล็กบนกับเหล็กล่างแล้วก็เหล็กทางขวางนี่ก็จะเห็นเป็นจุดนะครับแล้วก็จะมีความหนาของฐานรากนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณที่เป็นอยู่ใต้ ตรงนี้นะครับเหล็กล่างนะครับจะหนาแน่นหน่อยนะครับอันนี้เห็นไหมครับถ้าหนาแน่นไปเราก็เพิ่มขนาดเหล็กเสริมสักหน่อยหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กทางขวางที่จะเอาไว้รับการดัดนะครับเป็นเหล็กล่างนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญคือตอนปริ้นนะครับเผื่อใครยังทำไม่เป็นนะครับก็คลิกที่ปุ่มปริ้น นะครับแล้วก็เลือกไปที่ PDF Creator นะครับ PDF Creator ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเพราะมันฟรี แล้วก็กด print นะครับ ถ้าใช้ดีควรจะเช็คก่อนนะว่ามันเป็นกระดาษ A4 หรือเปล่านะครับและที่สำคัญก็คือตรง merge ตรงนี้นะครับ merge เห็นไหมครับมันจะมี3หน้าถ้าปริ้นกระดาษไม่มีปัญหามันออกมา3หน้าแล้วก็มาเรียงกันยังไงก็ได้ใช่ไหมครับแต่ปริ้นเป็นไฟล์นี่เดี๋ยวมันไม่เรียงกันก็คลิกปุ่มนี้หน่อย นะครับแล้วก็ดูว่าหน้ามันเรียงกันหรือยังนะครับบางทีมันก็ไม่เรียงกันนะครับก็กด ลากขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้มันเรียง1 2 3เห็นไหมครับให้มันเรียงหน้า1 2 3ก่อน แล้วก็กด merge all ปุ๊บ นะครับแล้วก็ค่อย continue แล้วก็ save แล้วก็เลือกที่ save อย่างของผมก็ จะอยู่บน desktop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ปริ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะเรียงหน้ากัน เดี๋ยวนะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> มีหลายจอง อันนี้หลังจากที่ปริ้นเสร็จแล้วเห็นไหมครับมันก็จะเรียงหน้ากันสวย1 2 3ให้ท่านดู นะครับก็ซูมดูได้นะ ความละเอียด ของ drawing คมชัด นะครับคมชัดไหมครับ นะครับ โอเคนะครับก็ ต่อไปเราก็จะ เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยก็จะเป็นฐานราก ร่วมแบบเสาเข็มบ้าง <laughs> เอามัน ก็คือจริงๆมันก็คือเอาตัวนี้ครับ combine footing หลังจากที่เราทำได้แล้วเนี่ยผมกะว่าจะเอาไปร่วมกับตัวนี้ครับ ตัว F6 แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอา2ตัวนี้มารวมกัน <laughs> นะครับผมก็จะเรียกว่า FC2 P6 ก็แล้วกันนะครับ C2 นี่ก็คือเสา2ต้น แล้วก็ P6 ก็คือพาย6พาย <laughs> เดี๋ยวลองทำดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเวอร์ชัน 1.1 ได้ที่ Google Drive ของผมที่เดิมเดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้กระทู้นี้นะครับสวัสดีครับ